คุณอู๊ดให้แม่บ้านนะคะใช้กระเป๋าแบรนด์เนมเป็นเรื่องจริงหรือว่าสร้างกระแสคะ
ผมไม่ได้ให้เขาใช้นะครับเขาใช้ของเขาเองเขาอะอยู่กับผมมาเนาะแล้วเราอยู่ตรงเนี้ยผมก็จะพาเขาไปนู่นมานี่บ่อยๆเขาก็จะเห็นแล้วว่าเฮ้ยเข้าไปในช็อปป้าใบนี้สวยจังเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเขาบอกว่าเฮ้ยเขาก็อยากได้นะป้าขอผ่อนหน่อยอันดับแรกเลยเขาก็จะขอผ่อน iPhone ก่อนพอเขาได้ iPhone แล้วเขาก็จะขอว่าขอกระเป๋าด้วยได้ไหมเขาก็ทำงานดีเนาะแล้วก็อยู่กับเรามานานเราก็เลยคิดว่ามันไม่ได้เหลือบากกว่าแรงเราเขาใช้ของเขาขยันเก็บเงินมากปกติเขาก็จะมีออมทองอะไรอย่างเงี้ยของเขาอยู่แล้วเขามีกำลังที่จะซื้อมีบริการหลายๆที่นะครับที่เขาให้เราผ่อนเรายังไม่มีเงินเราก็สามารถผ่อนได้เราจะผ่อนกับบัตรเครดิตหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มีหลายๆที่ที่เขารับผ่อนอยู่อย่างเราก็รับผ่อนลูกค้าทั่วไปอยู่แล้วทุกวันนี้คนใช้แบรนด์เนมไม่จำเป็นต้องออกงานสังคมนะคือพี่ๆเขาก็มีวันหยุดนะไม่ได้ว่าเอ้ยทำกับเราแล้วเราเป็นโรงงานแบบโรงงานนรกเฮ้ยต้องทำงานกับเรา7วัน24ชั่วโมงไม่ใช่เขาก็จะมีวันหยุดของเขาที่เขาสามารถออกไปเที่ยวออกไปนู่นมานี่ได้แต่ถ้าแบบไปเดินตลาดไปเดินอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้เอาไปใช้ปกติเราก็ให้เขาผ่อนเดือนละพันแหละแต่ว่าบางทีเขาได้โบนัสได้ OT อะไรเงี้ยประมาณไม่ถึงปีก็หมดแล้วนะผ่อนไปเรื่อยๆก็ประมาณ2ปีปี2ปีก็หมดแล้วเราอยู่กันมานานเนอะแล้วเราก็รู้จักนิสัยกันดีอะไรอย่างเงี้ยก็อยู่กับเรามาแบบ 3-4 ปีแล้วเราก็ดูแลเหมือนครอบครัวนะเราพาไปนู่นเราพาไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คุณอู๊ดอะยังเปิดรับสมัครแม่บ้านเพิ่มเติมไหมคะ
<laughs> ไม่ได้รับแล้วตอนนี้ครับแต่ไม่แน่อนาคตอาจจะเปิดรับนะเพราะว่าอาจมีลูกเพิ่มอะไรอย่างนี้ก็อาจจะรับเพิ่มครับ